สวัสดีเช้านี้ครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับสำหรับเช้านี้ก็เป็นเช้าที่อากาศเริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วนะครับ ก็อยากให้หลายๆท่านนะครับที่สุขภาพแบบขี้หนาวเหมือนผมนะหนาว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 มากอะใส่เสื้อ2ตัว3ตัว แต่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมได้ดื่มพลูคาวมาประมาณน่าจะ 2-3 ขวด ขวดที่3นะครับ ขวดที่3ก็ปรากฏว่ามีอาการหนาวน้อยลงก่อนอื่นแต่ก่อนเนี่ยผมจะอาบน้ำยากมากนะครับ ปัจจุบันอาบน้ำง่ายแล้วก็ไม่หนาวมาก แล้วก็สุขภาพแข็งแรงขึ้น อยากจะฝากบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ลองดื่มพลูคาวนะครับ ผมว่าสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ผิวพรรณสดใสแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่เป็นหวัดไม่เกิดอาการแพ้อากาศง่ายเกินจนเกินไปนะครับ อยากให้ทุกท่านลองดื่มอย่าลืมนะครับ ฝากไว้กับสุขภาพดีๆสำหรับเช้านี้พลูคาวสกัด 100% ของ TJ89 ครับผมดื่มเป็นพลูคาว 100% ทำให้เราเนี่ยฟื้นฟูร่างกายได้เร็วมาก เมื่อก่อนแถวนี้เหี่ยวย่นนะครับ ตอนนี้ก็อาบน้ำมาใหม่ๆก็หน้าตาก็ยังไม่ทาอะไรก็ถือว่าหน้าตาสดชื่นสดใสแล้วก็มีออร่ามีเขาเรียกอะไรมีความแข็งแรงขึ้นทั้งร่างกายเลยนะครับโฟล์ทั้งตัวนะรู้สึกเบาตัวรู้สึกไม่ปวดเมื่อยไม่มีอาการที่มันข้างในเราอะครับ เราไม่รู้ว่าเรามีเชื้อโรคมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ สารตกค้างสารเคมีสารพิษต่างๆ ไขมันหรืออะไรต่างๆที่ผมจะเป็นเกี่ยวกับไขมันเลือดหนืดเลือดเหนียวประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นอาการที่หลายๆคนก็อาจจะพอเข้าใจนะครับว่าร่างกายคนที่ระบบขับถ่ายไม่ดีหรือว่าดื่มน้ำน้อยไปนะครับ ผักก็ทานน้อยแถมเรายังเจอสารพิษสารเคมีจากอาหารด้วยนะครับ ฝากไว้กับพลูคาว 89 นะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยได้ดื่มผมอยากแนะนำจริงๆนะครับ ลองดื่มนะครับ ลองดื่มดู แล้วก็มาสังเกตตัวเองเหมือนผมคุ้มค่ามากครับ ผมบอกว่าราคาชีวิตเรามันซื้อกันไม่ได้ในราคาหลักพันหลักหมื่นนะครับ เป็นแสนก็ไม่อยากจะขายนะครับ ร่างกายของเรา แขนข้างหนึ่งนิ้วหนึ่งก็ไม่อยากจะขายนะครับ ราคาเป็นล้านเราก็ขายไม่ได้อย่าให้มันเสื่อมสภาพก่อนวัยอันควรนะครับ ฝากไว้กับเช้านี้ครับ ผมโค้ชนิวสวัสดีทุกท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ